สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง JanJao สิบเก้า อีกตามเคยนะครับ วันนี้ก็สังเกตฉากหลังจะแปลกๆนะครับ วันนี้ผมมาบิ๊กซีครับ มาซูเปอร์มาร์เก็ตครับ มาซื้ออาหารกิน ที่ผ่านมาเมื่อตะกี้นี้ก็ผมเห็นเป็นผลไม้นะครับ ก็อยากจะ เอาไปทำคอนเทนต์ นึกได้ว่าเอ๊ะน่าจะไปทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ก็คือเป็นผลไม้เคลือบแก้วเคลือบน้ำตาลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าผลไม้ที่เราจะเอามาทำมีอะไรบ้างที่ต้องใช้นะครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าตู้ผลไม้กันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ ผมเดินไปเห็นกีวีแล้วมันลดราคาจาก เจ็ดสิบเก้า เหลือ ห้าสิบเก้า นะครับ ผมว่าไม่เคยลองเอาไปทำกินสักที ก็เลยลองเอาไปหนึ่งอันนะครับ และนี่ครับสตรอเบอรี่นะครับ เป็นสตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะครับ ที่ผมเห็นเขาไปทำกินกัน แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูเอาไปหนึ่งแพ็คนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นผลไม้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ วันนี้จะมากินผลไม้โชว์หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ก็คือวันนี้ผมตั้งใจว่าจะมาทำคลิป ผลไม้เคลือบแก้วนะครับ หรือว่าเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะครับ นี่คือผลไม้ที่ผม หามาได้ครับ จากบิ๊กซี แล้วก็ตามตลาดนัดนะครับ ไม่ใช่จากบิ๊กซีทั้งหมดนะครับ ก็คือวันนี้จะมีสตรอเบอรี่ มีกีวีนะครับ แล้วก็ แอปเปิ้ล องุ่น ค่อนข้างน่ากินมากเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆสตรอเบอรี่นี่หอมมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงผลไม้เคลือบแก้วนะครับ น่าสนุกมากๆเลยครับวันนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ เราก็มาถึงวิธีการทำน้ำเชื่อมแล้วนะครับ ที่ว่าเราจะทำให้มันเป็นเกล็ดเคลือบกับผลไม้นะครับ นี่นะครับ สังเกตข้างหน้าผมนี่ก็คือจะเป็น ถ้วยตวงนะครับ อันนี้จะเป็นถ้วยตวงน้ำตาลหนึ่ง หนึ่งครับนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งส่วนสามครับ อันนี้หนึ่งส่วนสี่ครับนะครับ ก็คือน้ำตาลเนี่ยเราใช้เป็นสองครับนะครับ อันนี้ผมตวงไว้แล้วหนึ่ง หนึ่งครับนะครับ เราจะใช้สองครับนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตวงกันให้ให้ครบนะครับ ที่เราตวงเนี่ย มันจะได้ส่วนผสมที่เข้ากันนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรของผมนะครับ เป็นสูตรของพี่หมีวรรณบีหมีช่องเน็ตหมีนะครับ ใส่ไปเลยครับ สองครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมข้าวโพดนะครับ หนึ่งส่วนสามครับนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ สังเกตจะเหนียวมากเลยนะครับ ตัวนี้แหละครับที่ว่ามันทำให้ น้ำเชื่อมเกาะกับตัวผลไม้นี่ครับ เป็นโคนไซรัปนะครับ ตัวนี้ มันจะช่วยให้น้ำเชื่อมเนี่ยเกาะติดผลไม้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเข้าไปดูในช่องพี่เขามา ผมรู้สึกว่า มันน่าจะทำได้ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ หนึ่งส่วนสี่ครับนะครับ พอเราได้ประมาณนี้แล้วเราก็มาคนให้มันเข้ากันนะครับ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งไฟ อันนี้จะเป็นสีใสนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบ สีใสอยากอยากจะผสมสีผสมอาหารก็คือผสมตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผสมสีผสมสีอาหารตอนนี้ไปมันก็จะ เข้ากันตอนนี้ไม่ให้ไปผสมตอนที่มันร้อนนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูตอนคนกันเลยครับ น้ำตาลนะครับ ที่ว่าเรา ทำไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับนำมาเคี่ยวนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้ำตาลมันจะติดก้นหม้อไหม้นะครับ แล้วเราก็สังเกตดูว่าน้ำตาลเริ่มจะเข้าที่แล้วแล้วเราก็นำเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ มาวัดนะครับ กดเปิดนะครับ ให้เอาเครื่องอุณหภูมิใส่ไว้เลยนะครับ ว่าให้มันได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเมื่อไหร่ เราก็นำขึ้นนะครับ เป็นว่าน้ำเชื่อมเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับ ตอนนี้น้ำเชื่อมก็ได้หนึ่งร้อยองศาแล้วนะครับ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ สังเกตน้ำเชื่อมจะเดือดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง ครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ได้แล้วนะครับ สังเกตนี่นะครับ องุ่น ลององุ่นลงไปก่อนนะครับ โอ้โห สวยมากเลยนะครับนี่ ครับ และนี่ก็คือผลไม้เคลือบแก้วของเรานะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห หลุดอีกแล้ว <laughs> มันค่อนข้างจะหลุดง่ายนะฮะ นี่ฮะ สตรอเบอรี่เคลือบแก้วของเรา มันจะไม่ค่อยเป็น มันจะไม่ค่อยเซ็ตตัวนะครับ เพราะว่าข้างๆเนี่ยมันจะแอปเปิลมันจะค่อนข้างเป็นน้ำนะ แต่ว่าสตรอเบอรี่เนี่ย อันนี้น้ำตาลมันย้อยลงมานะ มันก็แข็งตัวนะ แต่ที่ทำแล้วมันไม่ค่อยติดก็คือจะเป็นกีวีนะ กีวีมันจะมีน้ำเห็นไหมครับ เห็นน้ำของกีวีมันจะออกมาตลอด มันจะไม่ค่อยติดนะ อันนี้ผมทาไว้ข้างบนเลยไม่ได้ ย้อมทั้งหมดนะ แต่ว่า องุ่นก็จะติดดีนะครับ ที่สวยที่สุดก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะฮะ สตรอเบอรี่นี่จะติดดีนะครับ มาครับ เดี๋ยวมาลองกินกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ อันนี้ทำไม่หมดนะ ฟังจากเสียงนะ โอ้โห น้ำตาลนะ ละลายเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ มาลองกันก่อนเลยสตรอเบอรี่ แพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ แพงมาก แต่เพื่อคนดูเพื่อคอนเทนต์นะ มากินโชว์เลยฮะ อื้อหือ น้ำตาลมัน เยิ้มนะ ขนาดเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะเนี่ย น้ำเชื่อมข้าวโพด กลิ่นหอมมาก ความหวานของน้ำเชื่อมไปผสมกับความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อะ ลงตัวมาก อื้อหือ นึกถึงตอนเด็กๆนะ ไปงานวัดจะมีแบบ พวกขนมน้ำตาลอย่างเงี้ย ที่เป็นรูปการ์ตูนนะ สมัยก่อนถ้าใครเกิดทันนะ ถือว่าแก่นะ <laughs> จะอ้อนแม่ซื้อตลอดนะฮะ องุ่นบ้างฮะ องุ่นดีมากฮะ รู้สึกว่าจะดีกว่าสตรอเบอรี่ texture มันเข้ากันมากเลยกับองุ่นอะ เดี๋ยวมาลองกีวีบ้างครับ กีวีผมทำไปแค่สองชิ้นเพราะมัน มันไม่ติดนะ อันนี้ยังหลุดนะสังเกตนะ จะให้กินไหมเนี่ย มันหลุดนะ นี่หลุดแล้ว กีวีไม่ติดนะ ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าเข้ากันไหมก็มันก็พอได้นะ เนี่ย อืม ยังไม่เคลือบนะ กินไปพร้อมน้ำตาลนะ หอมมากนะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร มันไม่ใช่หน้ามันนะ มันก็จะแพงหน่อย แพ็คหนึ่งมีประมาณสิบลูก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มาต่อที่แอปเปิลเลยดีกว่า แอปเปิลนี่เคลือบหนามากนะฮะ กัดเข้าไหมมาดูกันนะ น้ำตาลเป็นสีเหลืองเลยนะ เชื่อมจนมัน เป็นสีเหลืองเลยฮะ ถามว่าแอปเปิลอร่อยไหม ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะแอปเปิลอะ ที่อร่อยที่สุดมันก็จะเป็นองุ่นนะ องุ่นจะเข้ากันมากกว่า อันนี้จะเป็นสีขาวนะ ตอนที่ว่าเอาลงแรกๆ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยติดนะ ก็เย็น อันนี้กัดแล้วฟันจะหักไหม เอาตีกับคนอื่นยังไม่แตกนะ เดี๋ยวเราอยากมาลองกิน เนี่ย สตรอเบอรี่เคลือบแก้ว แข็งมากนะ แตกแล้ว กีวีนี่ผมนึกว่าจะแพงนะไปที่ห้างอยู่ที่ห้าลูกเจ็ดสิบเก้าบาท จะมาลดราคาเหลือห้าสิบเก้าบาทนะผมก็เลยลองมา ทำดู แต่ไม่ประสบความสำเร็จกับการเชื่อมน้ำตาลนะ ถามว่าอร่อยไหม สำหรับตัวผมผมไม่ชอบนะแต่ว่าคนที่ชอบก็น่าจะ ดีนะเพราะว่า มันเป็นผลไม้ที่ไม่ค่อยมีรสชาติฮะ กินไปกินมาเริ่มจะเลี่ยนเหมือนกันฮะ น้ำตาลเริ่มจะหลุดออกจากผลไม้แล้วเพราะว่า มันมีน้ำข้างในตัวมันนะ สตรอเบอรี่ฮะ จะสวยกับเพื่อนนะสตรอเบอรี่อ่ะ อันนี้มันเป็นของหวานนะครับเพื่อนๆทำก็กินแค่พอประมาณนะฮะอย่ากินมากเพราะว่า เดี๋ยวเบาหวานจะถามหานะครับ ก็คือ วันนี้ผมก็เริ่มอิ่มเพราะว่ามันรู้สึกจะหวานมากนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปทำวิธีการทำให้ดูแล้วก็เพื่อนๆอยากจะให้ ทำคลิปอะไรต่อไปให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ